สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องโอ้ยน้อง
ป้าคือบ่ได้ซั่น
มีหยังให้เอ่ยมีหยังให้เอ่ยเนาะบาดนี้
ให้เอื้อยเจิมให้ขอให้
เอาให้เลยเจอใหม่นึกว่าจะให้
อวยพรให้หนูแน่จ้า
ปังปังๆเด้ออีหลา ปังปังขอบคุณค่ะ ได้เสื้อแล้ว
อืมสะอ่อน
หนูก็สั่งเสื้อพี่วิงไปด้วย
ใช้ได้บ่เบอร์ L
เบอร์ L มันบ่ตกเอื่อย
ลา
เอารถมาแล้ว
ให้เอื้อยเจิมให้ตัวแรก ตัวแรกหนูยังไม่ได้ส่งไปไหนนะคะ
น้องฮักแพงค่ะ ให้เสื้อพี่อุ๋งอิ๋ง
เอาน่ารักแท้
ฮะเสื้อน้อง
เบอร์สิบเก้า
เอาละเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
มือแรงนี่แหละ
บ่ได้ให้เอื่อยติ
จ้ะ
บ่ได้ให้เอื่อยบ่
ให้เอื้อยค่ะให้เอื้อย
สิใส่มื้อแลงนี่แหละ
เอาละ เออโอ้ยคือเป็นบุญเนี่ย
โอ้ย
ไปหันมากันนะ
ใส่ซ้อมมื้อแลง
น่ารักดีพี่น้อง
หันดูหน่อย
อ่า
อยากดูด้านหลัง
ดู
อยากดูด้านหลังหน่อย
เอาอีกแล้ว
ใบ
ขอดูด้านหลังหน่อย
ใบหวย
เอามา
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
เอาละพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อสิบเก้าดีต่อใจใจฟู
มีแต่เจ้าของเสือพี่บ่ตรงเอามาพี่เอามาพี่
มาว่าไปทีมให้
มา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 พี่ละมา
ก็เป็นสุกไปตัวพี่
พี่หมอน
ตอนนี้ทุกแผนกทุกระบบกำลังเข้มข้น
ไหนป้า
เดี๋ยวพี่หมอน
เลยครับแสงสีเสียงซ้อม
พี่หมอน
ป้าจะเอาเหรอป้า
ปากอ่ะไม่หัวใจเนี่ย เอาป้าก็จะได้ใส่มื้อนี้ ปากก็ใส่ได้เลยเนี่ยเบอร์ L บ่ได้ พอดีกับปากเลยนะ
พี่หมอนใส่เบอร์ไหนคะ
พี่หมอนน่าจะเป็นเบอร์ M
เดี๋ยวหนูเอามาให้
พี่หมอนน่าจะเบอร์ M อ่ะ
XXXL เลยลูก พี่หมอนบอกว่าพี่หมอนใส่ได้
ใส่สอบ
สุดยอดเลยพี่น้องดีต่อใจดี
ห้า XL
พี่ชอบสีชมพูมากเลยนะ พี่ชอบสีชมพูมากเลยพี่เกิด
พี่น้องเอ้ยสองคลิปข่อย
เสียงเป็นอะไร
มีแต่อันนั้นพี่น้อง
เสียงเป็นอะไร
มีแต่เลขครับคลิปแรกก็เลขเด้อพี่น้องคลิปสองครับ
สงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก
สิพาพอไปยังประวาน
ไปแล้วไปออดิชั่น ออดิชั่น
อันนี้วันนี้พ่อโจกับกับแม่นุชเข้ามา
เข้ามาคุมเลยนะครับ
คุมนะคะเข้ามาคุม
เข้ามาคุมศิลปินใช่
คุมเข้มเลยใช่ไหม
น้องให้แพ้สิถึงตาโชว์บ่เนาะ
น้องฮอปอจะโรยตัวอะไร
อุ้ยอีกครึ่งชั่วโมงเขาเริ่มแล้ว
ทำการบ้านมาไหมเนี่ย
ไม่ทำค่ะทำอยู่ทำอยู่
ถ้าไม่ทำการบ้านมาก็คือ
ทำแล้วก็ตอนเย็นเราพี่วัดมาเราจะมาซ้อมเต้นกันต่อ
เมื่อคืนนี้พ่อโจมากี่โมงเมื่อคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนที่หนึ่งบ่
สี่ห้าทุ่ม
สี่ทุ่มโอ้ยเสียดายนะเมื่อครับเดี๋ยว
คนติดตามเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับ รถคุณย่า
เราไปถ่าย
ฝากช่องหน่อยนะครับพ่อตุ้ยฝากช่องโนเกียลำเพลินโชว์ Official หน่อยนะครับตอนนี้คนติดตามเพิ่มขึ้นสองพันคนแล้ว
ครับ เมื่อไหร่จะวิ่ง
ต้อง
เออไอ้บอเรียนจากเทือ
เออครับบอกบอกแก่จักเถื่อ
จะวิ่งยังไงเดี๋ยว จะอัน
เดี๋ยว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 ถ้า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 ย้ายเวทีเดี๋ยววันประมาณวันที่สิบสี่ห้าจะย้ายแล้วเดี๋ยวจะย้ายไปข้างใน
จะ แมนเดี๋ยวหนูไปวิ่งมองนุนนะครับ
พวกพ่อบอเอพวกพ่อก็ต้องมาเอ็ด
แมน
พี่นุกให้พี่นุกไปนะ
เอาเวลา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 
พี่ไปลองมาแล้ว
อันนั้นน่ะเป็นตะเบิ้งก็ขี้ตมอีกเด้สิบอกให้
พ่อตุ้ยมือแล้วสื่ออย่างนะ
ฮะ
คืนนี้เราเพื่อนบ้าน
สวยงามแก้มสกาว
ตัวไหนคะ
ก็ของพี่พี่ก็ของเราก็หนึ่งเก้าไง
เดือน
แล้วก็พี่เนี่ย พี่อุ๋งอิงไปตัวนั้นอีก
อืม
เบิ่งเอาค่ะสองคลิปข่อยมิตรเลขพี่น้องไง
แต่รู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้พี่หญิง เงินน่ะถ่ายเงินน่ะ
รู้หมดเห็นหมดแล้ว
เก้าห้าสองนะ
ออกไหม
ออก
เต็มเต็มค่ะ เต็มเกิดแล้ว
เก้าห้าสอง
ไอ้ตุ้ยน่ะ
ของฉันสองห้าเก้า
ใส่พิจารณาในการรับชมนะพี่น้อง
ของของเธอกับของฉันสลับกัน
อีหยัง แก้ม
ของเธอสองห้าเก้า
ไม่เอา ไม่เอา
ก็ไม่รู้แล้วค่ะหันไปเลย
อ๋อแล้วซื้อกับไทยแล้วซื้อสิเบาๆบ่อย่างเลย
ตื่นมาพี่น้องก็ข่อยบ่หูเนาะข่อยบ่หูพี่น้องทักมาหาข่อยประมาณ ประมาณยี่สิบกว่า
พ่อตุ้ยมาเมาเสือหนูเลย
ได้เหลือจะกี่ตัว
ราคาพิเศษ ราคา
เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์แล้วกัน
ไม่ถึงสามร้อย
เหลืออีกห้าสิบตัวถ้า
เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะ
ถ้าพ่อตุ้ยซื้อให้
ได้ค่ะ ถ้าพ่อตุ้ยซื้อเหมานะเอามาแจกกัน
แมน
เรามาแจกพี่ๆกันไหมล่ะ
ซื้อซื้อเหมาเออ
เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเช้า
ขายขายของขายของ
อีหยัง
นะ
พี่นุกเกอร์ก็อยากได้เด้นี่ไอ้ายพ่อ
ของหนูนะ ของหนูเออ
อยากได้บ่
ใช่
พี่ๆก็อยากได้เด้
ก็อยากได้เหมือนกันเดี๋ยวไม่เป็นไร
ตกลงมาเอานั่นน่ะ
บอมาอ่ะเหลือกี่ตัวอะไซส์อะไรบ้างตอนนี้
แล้วก็อยากได้ อ่ะเดี๋ยวประมาณ
L
ห้าสิบหกสิบตัว
L ใช่ไหม
หมดไม่หมดค่ะยกเว้น
โอเคจัดไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันในไลฟ์สดพี่น้อง
M L X L สอง
อุ้ยขอบคุณพ่อตุ้ย
ไม่ไม่ยังไม่มีใครซื้อ
ยัง
เอา
ยังยัง
แต่พ่อพ่อแม่มันใจดีหรอกแต่อันนี้เราก็ไม่ได้อะไรนะครับพี่น้องเขาก็อันนั้นกันซื้อได้พี่น้อง
พ่อพ่อแม่เพิ่น
ใช่
เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
หนูก็ไม่ได้คาดหวังอย่างแต่ว่าหนูขอบคุณไว้ก่อนเฉยๆขอบคุณ
แมน ไม่ปีปีที่แล้วก็โอเคนะถือว่าเขาก็โชคดีเนาะพอพอพอสั้นเนาะ
รอ
แมนพอสั้นปีที่แล้วกับพอสั้นเหมา
แล้วก็ พอบูชาหลาย
อันไหน
ๆ อยู่
พ่ออุปชา
อ๋อ
หลายคน
อืมล็อตนี้พ่อพ่ออุปชาบางใดเนาะ
พี่น้องเอ้ยข่อยตื่นขึ้นมายี่สิบกว่าอันขอความพี่น้องข่อยไม่เห็นข่อยนั่งเบิ่งประมาณสิบรอบ ใจฟู่ดีข่อยบ่เว้าดอกข่อยเว้าข่อยเว้าไปแล้วข่อย
หนูตื่นมาหนูแชทแตกเลยนะ
ก็
FC พี่อุ๋งอิงเข้ามาให้กำลังใจอู้บักหลาย
พ่อไม่รู้เรื่อง พ่อบ่ฮู้แต่พ่อเห็นมาอู้ใจฟู่ดีพอ
พวกหนู
โล่งอะโล่งพอโล่งเพราะไม่ไม่มันไม่ได้มีอะไรนะเพียงแต่ว่าเหมือนโล่งเฉยๆ
คนดู คนดูเท่าไหร่วะ คนดูเมื่อคืนสองหมื่นกับสามหมื่น
นะ
คือแบบเนาะเหมือนแบบ
งาน
พี่หลาแบบเหมือนพี่เหมือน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 ไม่ได้อะไรแต่จริงๆแล้วใส่ใจรายละเอียดมากเนาะ
ใช่เขาเก็บรายละเอียดทุกอย่างอยู่แล้ว
อันนี้คือสุดยอดเลยพี่น้องข่อยยอมรับเลยอันนี้ข่อยข่อยอันนี้เว้าจากนี่เลย อันนี้คือเรื่องจริง
แล้วน่ารักดี
มาสิทายให้
แม่น
สิทายเธอเธอให้ทายเออ
ตอนแรกตั้งแต่แรกกับเอื้อยนะเพิ่นก็บ่บ่ปั๊บเนาะมืดก็เนาะบัดนี้เฮาผู้เฒ่ามาถ่ายเนาะก็บ่เห็นแม่นบ่
ไม่หน้าจอหนู เอาหน้าจอไงเอาหน้าจอหนูเอา
หรือว่าพ่อผู้เดียว
เจ็ดนาทียี่สิบแปดกับเจ็ดนาทีสิบหกนะครับ
เดี๋ยวเราเราไปซ้อมนะคะ
นี่จักหน้อยก็ซ้อมร้องเพลงแล้วแล้วก็ สิกลับไปห้อง
เป็นไงบ้าง นุกเกอร์เป็นไงบ้างกี่เปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่เท่าไหร่
คอนเสิร์ตช่วงแรกจะหมดแล้วครับเหลือเพลงเดียวคอนเสิร์ตช่วงแรก
โอเคสู้ๆสู้ๆ พอพวกพ่อก็ยังไม่อะไรเลย
เราก็สิกลับไปห้องไปเอา ของมาเตรียมตัว
เต้น
มาเต้นตอนแลง
ซ้อมเต้น ต่อโชว์อีก
ฮักแพงพ่อถามตรงๆได้ไหม
นี่แหละ
คะได้ค่ะ
มันเหมือนโล่งไหมมันเหมือนยกอะไรออกจากอก
พ่อ
เหมือนยกจากอะไรออกจากไหมอะเอาบ่อันนี้บ่มีหยังได้อพี่น้อง
บอกซื่อนั่งอยู่อั่นเวทีเมื่อคืนนี่ น้ำตาสิไหลสิไหลอีหลี คือมันแบบหนึ่งเลย อาการที่หนูชอบเป็นเวลาที่หนูเห็นอะไรที่มันแบบ
เซนซิทีฟเออ
จั่งซี้อะ sensitive อีหลีค่ะ
อืม
ใจสิใจสิเต้นแรงแรง
บ่ว่าไผเลยเนาะ
ใจมันจะสั่นแรงแรง
แต่เราก็คือกันแหล้วก็เป็นเนาะนี่
บ่บ่ได้บ่ได้เว้าญ้องใส่เจ้าของเดะค่ะแต่ว่าเป็นอีหลี
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ไม่ว่าเหตุการณ์ใดอะไรก็ตามแต่ที่มันแบบ
มันเหมือนมันจุกอยู่ในอกอะนะบัดนี้พอมันมันพอพอพี่เขาแบบ
หัวใจสั่น
แบบปึ้งเลยเนาะ
ค่อยค่อยตื้นตื้นออก
อืม เหมือนยกภูเขาออกจากอกฮะ
เหมือนยก เหมือนยกนุกเกอร์ออกจากอกเลยอะไรเงี้ย
ฮะ
โอ้ย
น่ะไม่หนูว่ายกไม่ได้
อืมอันนี้
อ้าว อ้าว
บัดนี้ก็
ความรู้สึกซ่าแท้อ้าย
หือ
เออเอาก็ว่ากันไปบัดนี้เฮาก็
อะ
ทำหน้าที่ของเฮาไปบัดนี้
กะ หนูเอาเสื้อมาให้พี่อุ๋งอิ๋งเจิมแล้วนะคะพ่อพ่อแม่ผู้ใดที่สนใจเสื้อกะ ติดต่อหลังไมค์
อย่างที่เห็นพี่น้องสวย
เฟซบุ๊กหนูได้นะคะ
สิบเก้าคืออะไรอะความหมาย
สิบเก้า ทำไมหนูไม่เอายี่สิบวันเกิดหนูใช่ไหม
เออ
เพราะว่าหนูจะบอกพ่อพ่อแม่ FC ตลอดตั้งแต่มื้อแรกที่หนูก้าวเข้ามาอยู่นี่หนูจะบอกว่าหนูเป็นคนที่ชอบเลขเก้ามากบ่รู้ว่าเป็นอิหยังค่ะ
เออว่าเอา แม่น
แต่ว่ามักมักมาแต่เกิด
อืม
อะไรก็ตามแต่จะเลือกเก้าไว้ก่อนเสมอ แต่กับมื้อแลงอย่าลืมเด้อค่ะเลข
เอาอีกแล้วชี้น้ำอีกแล้ว
โอเค
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์แล้วก็ช่องฮักแพง
เออ อ่าฝากช่องน้อยๆบ่าวตุ้ยน้ำเลยนะครับเด้อ
ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
ฝากช่องน้อยๆบ่าวตุ้ยน้ำนะครับเนาะจังใดกับเป็นกำลังใจลูกสาวพี่น้องขอบคุณพี่อุ๋งอิงด้วยพี่น้องสุดยอดเพิ่นมาเจิมแล้วโอเคเอา
นี่ บ๊ายบาย
นี่พี่น้องทุกอย่างพูดออกมาจากใจนะพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าพอไหมบางแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL วันที่ 19ปฐมปฐมทัศน์พี่น้องเนาะ
ปฐมฮะ
แล้วก็
ปฐมบันเทิงศิลป์
ปฐมทัศน์วันที่ 20 คือของจริงพี่น้องเนาะอย่าลืมพี่น้องผู้ใดว่าท่านเขากลุ่มกับฟ้าวเขาพี่น้อง
ปฐมบันเทิงศิลป์
แค่เห็นฉากแค่เห็นจอคอยก็บอกกันเลยครับโพดพวกม่วงแตงสุดยอดพี่น้องสองสามสี่พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีเป็นครับบ๊ายบายสวัสดีครับ